โอ้โหสวยครับโอ้โห กระเทียมของเรานะครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะทำ หมูกระเทียมนะครับจากที่ เมื่อคืนเราได้หมักไปแล้วนะครับเดี๋ยวการหมักนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ สำหรับ หมูทอดกระเทียมในสูตรของเรานะครับ เราจะไม่ไปผัดตรงนั้นทีเดียวเลยนะครับเราจะหมักหมูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมา แนะนำนะครับวิธีการหมักหมูนะครับเพื่อใช้เป็นหมูทอดกระเทียมนะครับง่ายๆนะครับ โดยเริ่มที่ ซอสหอยนางรมนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปก็เพิ่มความหอมนะครับทุกคน ต่อไปนะครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะครับซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะครับ อีกนิดนึงนะครับโอเค น้ำตาลทรายนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อเพิ่มความหวานนะครับให้กับหมูนะครับ โอเค แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับแค่ปลายช้อนนะครับ นิดนึงนะครับ ปลายช้อนแค่นั้นนะครับ ต่อไปพริกไทยครับ พริกไทยป่นครับนิดเดียวพอแล้วนะครับนิดเดียวพอแล้วนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ก็ หน่อยเดียวนะครับ น่าจะประมาณ1ช้อนชานะครับ แล้วก็3เกลือนะครับ3เกลือเข้าไปนะครับก็จะทำให้หอมยิ่งขึ้นนะครับส่วนกระเทียมนะครับตัวนี้นะครับก็ประมาณ10กลีบนะครับเราแบ่งครึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาโรยหน้าอีกนิดนึงนะครับ แค่นี้นะครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าเข้ากันนะครับ
ที่เครื่องปรุงที่เราปรุงไปนะครับ ซึ่งอร่อยแน่นอนนะครับทุกคน
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อ พรุ่งนี้เลยนะครับ และแล้วก็ก่อนที่เราจะทำหมูทอดนะครับเราก็มีการ นี่ครับ เจียวกระเทียมไว้แล้วนะครับโอเคนะครับเราจะเริ่มเลยนะครับ เราก็จะมีแค่ง่ายๆนะครับก็คือเอาหมูลงไปเลยนะครับเพราะว่าเราหมักหมูไว้ทั้งคืนนะครับ มันก็จะ ง่ายนะครับ อันนี้ตื่นมา ตอนเช้าเลยนะครับตี 5เลยนะครับเนี่ย
ว่าต้องไปทำงานนะครับ แล้วก็หมักไว้จะเป็นหมูทอดกระเทียมที่แห้งๆนะครับ อันนี้ถ้าน้ำมันมันอันนี้เนาะ
เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มเติมนะครับปลายช้อนนะครับ เพื่อ เติมสีสันนะครับนี่นะครับ แค่นั้นนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปจัดจานก่อนนะครับ โอ้โหสวยครับโอ้โห นะครับ หมูกระเทียมของเรานะครับทุกคน แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ